สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอยู่กับช่องอนันต์ลั่นทุ่งครับกับบ่าวไก่ มื้อนี้มาค่ำแหน่จักหน่อยครับเลิกงานมาพอดีป๋าเพิ่นก็มาแต่ซอยงานบุญบวชในบ้านครับ มา เอาไก่ เขาเล่าเขาลก เป็นกิจวัตรประจำวันครับ มื้อนี้พามาเบิ่งครับสองบ่าว นี่ครับ
ไปกินหมูโม่กินหมูโม่
กำลัง จิกบักโม่ครับ ตัวนี้นี่สิปล่อยนะครับนี่ ราคาบ่แรง คือสีเพิ่น คุยกันได้ครับ ถ้ามักสอบถามกันได้ครับบ่ได้ว่ากันครับ ทักมาถามเลย เจ้าของเพจใจดีครับกับเจ้าของช่องครับ นี่ครับไก่แข็งแรงครับนี่อากาศเฮาก็สิประมาณนี้ครับ นี่ กันปล่อยออกมานี่ ย่างอย่างเดียวครับ ที่บ่คืออยู่ในโลก นี่ครับ นี่ครับ ถ้าผู้ใด สนใจตัวเดียวก็ได้ครับหรือว่าแพ็คคู่ก็ส่งได้ครับ ไก่เฮาอยู่เสลภูมิละเอียดครับนี่สีก็จะประมาณนี้ครับสีง่ากำลังสิออกครับ
กินหมูแล้วไม่กินหมู
นี่ครับ ตัวหนึ่งอาจจะอ่อนจักหน่อยครับ หรือว่าแพ็คคู่ก็ได้เดียวก็ได้ ง่าก็แตกต่างกันไปครับแล้วแต่คนมักหางก็เปิดอยู่ครับ ขาก็จะประมาณนี้ครับ เป็นพ่อได้ครับ ขาสบายรุ่นนี้ ทับได้ 100% เลยล่ะครับขารุ่นนี้ พูด หัดบ่
มันไทย
หัดทับ หัดทับหรือหัดไทย นี่ครับ ไทย สงสัยเพิ่นเสร็จกล อยากไปหา ข้างในพุ่นแหล้วอยากไปหาหมู่ข้างใน นี่ครับ สีก็สีประมาณนี้ นี่ครับ ที่อยากว่าจะถ่ายทางในพุ่นล่ะมันครึ้มเพราะว่า ค่ำแล้วก็เลย เอาออกมาข้างนอกครับ ทักมาสอบถามได้ครับ ราคาเราคุยกันได้ครับ นี่ครับ ไก่สมบูรณ์ครับไก่แข็งแรง นี่ครับ นี่ เบิ่งครับ
แจ้งดีเลยบัดนี้ เข้ามา
คันออกมาก็จิประมาณนี้ครับคันเอาออกมาข้างนอก ตื่นๆแหน่จักหน่อยครับ ผู้ใดบ้านผู้ใดยัง ขาดผู้บ่าวครับ ทักมาได้ นี่ครับ รุ่นนี้ก็ บ่แม่นหัดทับหรอบ่ป่า
ก็หัดแล้วหัดแล้ว
แต่ว่าขันก็
หันคัดเรียบร้อยแล้ว
น่าจะ ใกล้สิเก่งแล้วล่ะครับ เพราะว่าไก่เฮาเป็นบ่าวแล้ว เอาไปเลี้ยงบ่โดนครับน่าจะทับได้ นี่ครับ เพราะว่านี่เฮาบ่ได้ขังใส่ไก่แม่ครับก็เลยบ่ได้ อาจจะว่าหัดทับก็บ่แม่นเพราะว่ายังบ่ทันมีไก่แม่ใส่ครับ คันทับก็จังบ่ทันเป็นปานใดครับ สีต่างกันครับมักกะทักมาได้ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องครับ ที่ยังมัก ยังหาไก่แก่พ่อพันธุ์ครับเบญจรงค์ครับ ทักมาได้ครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้บ่าวไก่ในเด้อ สวัสดีครับ